โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาดูแอดออนที่มีชื่อว่า Shadow Company นั่นเองนะก็เป็นแอดออนปืนนะครับผมที่ค่อนข้างน่าเล่นที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับ Minecraft บนมือถือณตอนนี้นะครับผมนะซึ่งแอดออนอันนี้นะครับผมผมเองก็เคยทำคลิปไปแล้วนะแต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมีการอัปเดตเอ่อเวอร์ชันใหม่สำหรับแอดออนอันนี้นะครับผมนะอ่ะซึ่งเดี๋ยวแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมผมก็จะทิ้งไว้ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับเป็นแอดออนของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับผมอ่าแต่ว่ายังไงนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็ตัวแอดออนกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับก็หลังจากที่เราทำการโหลดแล้วก็ลงแอดออนอะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมกดมาที่หน้าเมนูไอเทมนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับนี่มันก็จะมีไอเทมต่างๆมากมายประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชั่นนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวเอ่อไอเทมเครื่องบินอันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวระเบิดนิวเคลียร์นะครับแล้วก็เจ้าตัวเอ่อหุ่นทดลองนะที่เอาไว้ใช้แบบว่าซ้อมยิงอะไรพวกนี้นะครับส่วนนอกนั้นที่เหลือเนี่ยเท่าที่สังเกตดูก็รู้สึกว่าน่าจะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาไล่ดูทีละไอเทมเนาะว่ามันแตกต่างจากเวอร์ชั่นที่แล้วยังไงบ้างนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มในส่วนของพวกปืนกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะในส่วนของปืนเนี่ยก็จะมีให้เล่นหกกระบอกเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับเวอร์ชั่นที่แล้วหรือว่าคลิปที่แล้วที่ผมเคยทำเลยนะครับก็จะมีในส่วนของเจ้าตัวเอ่อ เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะครับผมเอ่อ คา เก้าแปด นะครับผมแล้วก็เอ่อ เอ็ม เค สิบแปด นะครับผมแล้วก็ เอ็ม พี เจ็ด นะครับแล้วก็ อาร์ พี เค สิบหก นะครับแล้วก็เอ่อ ซิก ห้าหนึ่งหก นะครับก็เหมือนเดิมเลยเท่าเดิมเลยนะครับผมสำหรับตัวปืนที่มีให้เล่นแอดออนนะครับนะแล้วก็แต่ละปืนนะครับมันก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากในส่วนของตัว เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็ม ก่อนนะ อ่าวิธีการที่เราจะดูแอนิเมชันนะครับก็คือให้เรากดคลิกไปที่หน้าจอเลยนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีแอนิเมชันขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่โคตรเท่นะต่อมาครับผมในส่วนของ คา เก้าแปด นะ คา เก้าแปด เนี่ยนะครับผมวิธีการที่เราจะดูแอนิเมชันเนี่ยเราต้องอ่าทำการ reload กระสุนก่อนนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเห็นไหมผมไม่มีกระสุนเลยนะถ้าเกิดตัวปืนไม่มีกระสุนเนี่ยมันจะดูแอนิเมชันไม่ได้นะครับวิธีการที่เราจะเอากระสุนมาใช้นะครับผมก็คือให้คุณผู้ชมเนี่ยนำไอเทมที่มีชื่อว่าเอ่ออันนี้นะครับผม munition box นะก็จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้เพิ่มกระสุนให้กับตัวปืนนั่นเองนะซึ่งคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะตอนนี้เนี่ยคาผมเนี่ยไม่มีกระสุนนะเห็นไหมเนี่ยศูนย์ทับศูนย์นะเอ่อแล้วก็พวกกระสุนพวกนี้นะครับใช้ไม่ได้นะ เนี่ยพวกกระสุนพวกนี้นะครับเอามาใช้ไม่ได้นะของคามันใช้เป็น เจ็ดจุดเก้าสอง ใช่ไหม อ่ะอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเช็คก่อนห้าเจ็ด อ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมใช้ดูเห็นไหมมันเอามาใส่ตรงไหนก็ไม่ได้นะครับเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ เนี่ยก็คือมันจะเป็นแค่แบบตัวไอเทมกระสุนเฉยๆเนี่ยก็คือกด reload ไม่ได้เห็นไหมซึ่งวิธีการที่เราจะ reload กระสุนหรือว่าเพิ่มกระสุนให้ตัวปืนจริงๆเนี่ยต้องใช้ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้นะครับนี่ munition box นะก็คือกดวางไปเลยปึ๊บให้มันอยู่ที่พื้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดคลิกไปที่ตัวเจ้ากล่องได้เลยปึ๊บจากนั้นนะครับมันก็จะแถมกระสุนเข้ามาในตัวปืนให้เราเองอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นศูนย์ทับศูนย์ใช่ไหมตอนนี้เป็นศูนย์ทับสิบห้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำการ reload ก่อนนะครับ อ่าโอเคคามันต้องมีกระสุนนะครับมันถึงจะเล่นแอนิเมชันปืนได้นะอ่ะคราวนี้นะครับผมผมทำการ reload อ่าปืนมาแล้วนะครับ reload กระสุนมาแล้วเนาะคราวนี้ก็กดไปเลยครับผม เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแอนิเมชันนะอ่ามันจะเป็นแค่ปืนคาปืนเดียวนะคือปืนอื่นต่อให้ไม่มีกระสุนนะครับมันก็ดูแอนิเมชันได้นะมันจะมีแค่คาปืนเดียวที่กระสุนต้องเต็มอ่าเต็มเขาเรียกอะไรนะเต็มกระบอกอ่ะเออถึงจะดูอ่าแอนิเมชันมันได้นะครับผมนะ อ่ะต่อมาครับผม เอ็ม เค สิบแปด นะมาดูแอนิเมชันกันว่าเป็นไง นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับต่อมาครับผม เอ็ม พี เจ็ด นะ มา นี่แอนิเมชันนะครับ ตามนี้เลย ต่อมาครับผม อาร์ พี เค สิบหก นะครับ นี่ก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่ะปืนกระบอกสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ซิกห้าหนึ่งหก นะครับไป นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ๋อแล้วรู้สึกว่าไอตัวกล่องเมื่อกี้มันแถมระเบิดมาให้ผมด้วยนะครับเนี่ยเห็นปะ เออผมไม่ได้เสกมานะ รู้สึกว่ามันจะมีอยู่ในกล่องด้วยใช่ไหม เออระเบิดผมไม่ได้เสกมานะทุกคน เดี๋ยวผมลองเอ่อวางกล่องใหม่ดูนะว่ามันให้อะไรเรามาบ้าง อ่ะวางไปครับผม เปิดเปิด นี่ไงมันแถมระเบิดมาด้วยนะครับแล้วมันก็จะแถมกระสุนเข้ามาในตัวปืนด้วยนะครับนี่เห็นไหมเมื่อกี้มันมีสิบห้านัดใช่ไหมตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นยี่สิบห้าแล้วนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองยิงกันนะครับว่าแต่ละปืนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะมาเริ่มจากในส่วนของตัว เอ เค เลยนะครับผม เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็น นะอ่ะการยิงแบบปกตินะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ส่วนตอน reload ก็จะตามนี้เลยนะครับ ส่วนการยิง scope นะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับอ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว เอ เค นะครับต่อมาครับผมคาเก้าแปดนะมายิงแบบปกตินะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะและปืนนี้ดูเหมือนว่าจะดีดด้วยนะครับเนี่ยดูดิเป้ามันดีดนะ อ่าตอน reload นะครับก็จะประมาณนี้นะครับนี่ตอน scope ยิงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ดูดิ อ่ะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวคาเก้าแปดนะครับ ต่อมาครับผม เอ็ม เค สิบแปด นะครับผมอ่ะตอนยิงปกตินะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตอน reload นะครับตอน scope ยิงนะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม เค สิบแปด นะต่อมาครับผม เอ็ม พี เจ็ด นะอ่ะการยิงแบบปกติครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ส่วนตอน reload นะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ส่วน scope ยิงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ็ม พี เจ็ด นะครับผม ต่อมาครับผม อ่า อาร์ พี เค สิบหก นะครับผม อ่ะ การยิงแบบปกติครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะโหกระสุนเยอะจัดนะครับ อ่ะ ตอน reload นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนตอน scope ยิงนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ดูดิ ปืนนี้คือแบบกระสุนเยอะมากนะครับผม เจ็ดสิบห้า นัดนะ คือยิงกันแบบนานเลยอะนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืน อาร์ พี เค สิบหก นะครับ ส่วนปืนกระบอกสุดท้ายนะครับผมก็คือ ซิก ห้าหนึ่งหก นะครับผม อ่ะ การยิงแบบปกติครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตอน reload ก็จะตามนี้นะฮะ ส่วน scope ยิงนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อ่า อันนี้ก็คือการยิงทั้งหมดของปืนที่มีอยู่ใน add-on อันนี้นะครับ เอ่อ แล้วการยิงนะครับผม มันก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับผม เอ่อ ทุกปืนเลยนะครับ ยกเว้นคาเก้าแปดนะครับผม ก็คือเราสามารถที่จะเลือกการยิงได้นะครับ ว่าจะยิงแบบรัวๆ หรือว่าจะยิงให้มันออกทีละนัดนะ คุณผู้ชมสังเกตตรง เอ่อ ตัวไอเทมปืนเห็นไหม เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ตรงขีดตรงกระสุนเห็นไหม ขีดด้านล่างเนี่ย ผมเลือกเป็นแบบว่ายิงรัวๆอยู่นะ ซึ่งมันก็จะเป็นรูปกระสุนเรียงลงมาหลายๆชั้นเห็นไหม ซึ่งอันเนี้ยผมเลือกแบบว่าการยิงรัวๆอยู่ ซึ่งคุณผู้ชมสังเกตด้านหลังเห็นไหม มันจะเป็นรูปกระสุนแบบว่านัดเดียว อันนั้นก็คือเป็นการเลือกยิงแบบว่าทีละนัดนะครับผม ซึ่งวิธีการเลือกไปเปลี่ยนยิงอย่างนั้นนะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมกดย่อนะครับ แล้วกดคลิก อ่ะ คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหม ตรงขีดด้านล่างเนี่ย ตอนแรกมันอยู่ตรงเอ่อไอที่มันเป็นกระสุนหลายๆนัดใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยมันเลื่อนมาอยู่ตรงกระสุนนัดเดียวแล้ว ซึ่งถ้าเกิดมันมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นการยิงแบบทีละนัด อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ เห็นไหม มันจะกดค้างไม่ได้เห็นไหม มันจะยิงรัวๆไม่ได้นะครับ มันจะออกทีละนัดนะครับ เนี่ย เห็นปะ ก็คือกดค้างไม่ได้ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนกลับไปยิงแบบรัวๆนะครับ อ่ะ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดย่อ กดคลิกครับผม นี่ ให้ไอ้เส้นขีดด้านล่างเนี่ยมาอยู่ตรงไอ้แถบกระสุนหลายๆนัดเนี่ย อย่างเงี้ย เห็นไหม จากนั้นนะครับผม มันก็จะเป็นการเปลี่ยนไปยิงรัวๆนะครับ นี่เห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะ ซึ่งมันมีทุกกระบอกเลยนะครับ เนี่ย เห็นปะ เอ เค นะครับผม เอ็ม เค สิบแปด นะครับผม อ่า เอ็ม พี เจ็ด นะครับ อาร์ พี เค สิบหก นะครับ แล้วก็ปืนอันนี้นะ ซิก ห้าหนึ่งหก อ่า ตามนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีแค่คาตัวเดียวนะครับ ปืนเดียวนะ ที่จะไม่มีการเลือก เอ่อ การยิงนะครับผมนะ แล้วก็นะครับ ยังไม่หมดอีกนะครับ ทุกปืนแอดออนอันนี้นะครับ เราสามารถที่จะ custom หรือว่าตกแต่งปืน หรือว่าใส่พวกของแต่งปืนได้นะครับผมนะ ซึ่งวิธีการที่เราจะแต่งปืนหรือว่า custom ปืนเนี่ยนะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมนะครับผม มานำไอเทมที่มีชื่อว่าอันนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม Achievement Blueprint นะครับ อันนี้นะ ที่มันเป็นสีฟ้าสี่เหลี่ยมอันนี้นะครับ ให้หยิบมานะครับ จากนั้นก็มาใส่ตรงช่องนี้นะ เนี่ย ช่องตรงนี้นะครับผม ใส่ไปเลย ปึ๊บ อ่า จากนั้นนะครับ พอเราใส่ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ให้เราไปเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะตกแต่งปืนอะไรนะ ก็ไปถือปืนกระบอกนั้นไว้นะครับผมนะ อ่า จากนั้นนะครับผม ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการกดย่อ นี่เห็นไหมมันก็จะมีแบบว่าพวกของแต่งปืนนะครับผมให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราจะแต่งอะไรนะจะแต่งแบบใส่เลเซอร์ใส่ scope ใส่ท้ายใส่แบบ magazine ใส่แบบปลายเก็บทรงเก็บเสียงอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยก็คือมันจะขึ้นมาให้เราเลือกอย่างนี้นะแต่ว่านะครับตอนนี้เนี่ยคือมันจะยังแต่งไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอ่ะสมมติผมจะเลือกเป็นอ่าปลายปืนนะกดเข้าไป เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะเห็นไหมคือตอนนี้เนี่ยจะยังแต่งไม่ได้นะเพราะว่าเลเวลเรายังไม่ถึงนะซึ่งของแต่งปืนแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีเลเวลบอกนะครับว่าเราต้องใช้เลเวลเท่าไหร่ในการแต่งปืนนั่นเองนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเวลเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวผมขอปรับเป็น game mode survival ก่อนไม่มีเลเวลเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำการยัดเลเวลเข้าไปในตัวเองนะครับผมนะใส่ไปสัก แสนหนึ่ง อ่ะตอนนี้ผมมีเวลหนึ่งร้อยหกสิบหกแล้วนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองแต่งปืนใหม่นะครับว่ามันจะใส่ของแต่งปืนได้หรือเปล่านะครับก็ไปครับผมกดย่อ อ่ะเมื่อกี้เป็นปลายปืนใช่ไหม มา นี่เห็นไหมใส่ได้แล้วนะครับนี่ตามนี้เลยนะซึ่งอย่างที่บอกเลยนะครับว่าของแต่งปืนแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีเลเวลที่เขาบอกเลยนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับนี่ผมก็จะทำการใส่ของแต่งปืนนะครับผม นี่ดูดิคือแบบโคตรเจ๋งอะนะครับผมนะ ดูดิ นี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ แต่ว่าทำไมมันเลือก magazine ไม่ได้ทุกคน เนี่ย เห็นปะ เอออันนี้เลือก magazine ไม่ได้นะครับเดี๋ยวนะผมลองเปลี่ยนเป็นปืนอื่นดูนะเดี๋ยวผมลองมาแต่งคาดูก่อนนะครับ คามี magazine ไหม เดี๋ยวนะทำไมผมเลือก magazine ไม่ได้ปืนเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการแต่งทุกปืนเลยแล้วกันเนาะอ่ะทีเดียวเลยนะครับผมไปอ่ะแต่งครับผมปึ๊บแต่งไปเลยอันนี้เป็นกระสุนใช่ไหมอ่ะ ท้ายปืนปึ๊บอ่ะโอเคกระบอกต่อมาครับผม ไปแต่งหมดเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บไปแต่งด้วยความเร็วแสงนะครับ นี่ใส่ให้หมดนะฮะ อันนี้ที่จับใช่ไหม เอาเป็นอันไหนเดียวผมชอบอันแรกอ่ะอันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะต่อมาครับผมอ้าวอันนี้มันเลือก magazine ได้นี่ เนี่ย เดี๋ยวนะทำไมปืนแรกมันเลือก magazine ไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวนะ เนี่ยมันเลือก magazine ไม่ได้นะครับเนี่ยมันไม่เลือก magazine ให้ผม แต่ว่าปืนนี้มันเลือก magazine ได้นะ เนี่ย ดูดิ เออมันเลือก magazine ได้แต่ทำไมปืนแรกมันเลือกไม่ได้อันนี้ใครรู้บ้างคอมเมนต์บอกผมหน่อย นี่ผมก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใส่อะไรอ่ะ เออ ใส่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ถูกแล้วนะครับ อ้าวเดี๋ยวไปเปลี่ยนทำไมนะ โอ้ยแป๊บหนึ่งนะผมเริ่มงงกับปุ่มนะครับ <laughs> แป๊บหนึ่งสักครู่ เอ่อ จึ๊บอ้าว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะมันต้องกดอะไรนะกดคลิกใช่ไหม เออนี่โอเคอ่ะได้แล้วนะครับ ส่วน scope นะครับ เอ่อเอาเป็น อันนี้แล้วกันเนาะ ท้ายปืนผมใส่ยังเนี่ยอ่ะใส่แล้วนะครับอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะปืนต่อมาครับผมไปแต่งทุกกระบอกเลยฮะ ปึ๊บ ไปครับผมแต่งให้หมด ปึ๊บ magazine เนี่ยเห็นไหมปืนนี้ก็เรียกได้นะทำไมปืน เอ เค ปืนแรกมันเรียกไม่ได้ทุกคน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ scope เหรอเอาเป็น อืมอันนี้แล้วกันเนาะ โอเคท้ายปืน อ่ะตามนี้นะครับครบแล้วใช่ไหม โอเคนะครับต่อมาครับผม อาร์ พี เค สิบหก ไป แต่งให้หมดครับผม ใส่ไป ใส่ไป ปึ๊บ เลเซอร์นะครับ magazine โอ้ยอันนี้มีสองอันให้เลือกนะ มีแบบเป็นกลมๆกับแบบเป็นยาวๆผมใส่แบบยาวๆแล้วกันเนาะ โอเคส่วน scope มีสองอันเอาเป็นอันที่สองแล้วกันนะครับท้ายปืน อ่ะอันนี้แล้วกันนะครับ โอเคกระบอกสุดท้ายครับผมซิกห้าหนึ่งหกนะครับอ้าว reload เฉยเลยนะครับมา แต่งครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ ไปฮะใส่เข้าไป อันนี้ใส่เป็นอันนี้แล้วกันเนาะเมื่อกี้ปืนไหนนะผมใส่อันนี้ไปใช่ไหมอันนี้ใส่เป็นอันนี้แทนแล้วกันเนาะ ต่อมา magazine เนี่ยปืนอื่นมันใส่ magazine ได้นะมี เอ เค มันใส่ magazine ไม่ได้ เออทำไมอ่ะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่ะท้ายปืน ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยนะครับนี่ก็คือ ปืนทั้งหมดที่ผมทำการแต่งมาแล้วนะครับนี่ดูดิ โคตรเท่นะพอแต่งแล้วแบบดูเท่กว่าเดิมเลย นะดูดิ นะครับมาเดี๋ยวมาลองยิงแบบคร่าวๆดูนะครับ เอาเดี๋ยวลืมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราแต่งเสร็จนะครับอย่าลืมมาเอาไอเทมชิ้นนี้ออกด้วยนะถ้าเกิดเราไม่เอาออกเนี่ยมันจะยิงปืนไม่ได้เห็นปะ เนี่ยมันจะยิงไม่ได้นะครับอ่ะอย่าลืมมาเอาออกด้วยนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวมาลองยิงแบบคร่าวๆดูเนาะมา นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โคตรเท่นะครับผม มา นี่คามี scope แล้วนะครับยิงง่ายขึ้นหน่อยนะ ยิงง่ายขึ้นหน่อยนะพอใส่ scope แล้วนะครับสำหรับคานะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะ มาครับผม นี่ รู้สึกว่าพอใส่ของแต่งปืนแล้วปืนมันนิ่งลงปะเดี๋ยวผมลองยิงคาดูนะ เนี่ยเห็นไหม ปืนมันนิ่งลงนะ มันต้องใช้คำยังไงอ่ะปืนนิ่งขึ้นหรือว่านิ่งลงอะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ใช่สายเล่นปืนนะครับผมนะ เออประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วผมลืมบอกนะครับพวกปืนนี้นะครับเวลาเรายิงในน้ำเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ด้วยเห็นปะ เนี่ย ดูดีโคตรเจ๋งนะครับ อ้าวเดี๋ยวมัน reload นะครับแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมเวลาเรายิงในน้ำนะครับแล้วก็พวกระเบิดด้วยนะครับ เวลามันระเบิดในน้ำอ่ะเนี่ยเห็นปะ เออนะครับ นี่ โคตรเจ๋งแล้วก็เวลาเราวิ่งนะครับ กดคลิกนะครับนี่มันจะเป็นการสไลด์นะครับดูดิ นี่โคตรเท่สไลด์แล้วก็ยิงอ่ะ เนี่ยอารมณ์เหมือนเราเล่น Call of Duty อยู่อ่ะ เนี่ยสไลด์แล้วก็ยิงอะไรเงี้ยนะครับผมนะอ่ะแล้วคุณผู้ชมเห็นกล่องนี้ไหมอันนี้ก็จะเป็นกล่องที่มันจะ drop เองตามธรรมชาตินะซึ่งกล่องนี้มันก็จะมีแบบพวกของหรือว่าวัตถุดิบนะครับที่เอาไว้ใช้ในการ craft ปืนนั่นเองนะเห็นไหมเนี่ยมันก็จะ drop ให้นะซึ่งมันก็จะสุ่ม drop นะแต่ละกล่องมันก็จะ drop ไม่เหมือนกันนะอันนี้มัน drop อะไรไหมผมบ้างเนี่ย drop ไอ กล่องปืนนะกระสุนปืนนะแล้วก็ชุดเกราะมาให้นะครับนี่ประมาณนี้นะฮะซึ่ง add-on ในนี้นะครับสามารถที่จะเอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้นะครับผมนะก็คือทุกอย่างใน add-on อันนี้นะครับผมสามารถ craft ได้หมดเลยนะทั้งปืนชุดเกราะระบงระเบิดพวกเอ่อกระทรงกระสุนอะไรพวกนี้นะครับผมนะสามารถ craft ได้หมดเลยอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูของที่เหลือกันดีกว่านะครับว่าเหลืออะไรบ้างนะมาเริ่มในส่วนของตัวระเบิดนะครับอันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของระเบิดแบบปกตินะครับ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นตัวระเบิดแบบปกติเลยนะครับอันนี้ ส่วนระเบิดอันนี้นะครับก็จะเป็นระเบิด stun นะหรือว่าระเบิดแฟลชนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะปรับเป็น survival นะแล้วก็ปาใส่ตัวเองนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะนี่เห็นไหม มันก็จะเป็นระเบิดแฟลชอย่างนี้แล้วก็จะมีแบบว่าเสียงเอื้อเออทำให้เราแบบว่าแสบหูอะไรพวกเนี้ยนะครับผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับนี่นะครับผมโอเคต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของเอ่อการเรียกเครื่องบินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อน เนี่ยพอเรา mark นะครับรู้สึกว่ามันจะส่งอะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่แหละอ๋อนี่ไง เป็นเหมือนแบบ บินมายิงนะครับนี่อย่างนี้เลย นะครับผมดูดิ เออเรียกเครื่องบินมายิงนะครับผมนะยิงตรงจุดที่เรา mark นะครับอ่าส่วนต่อมานะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับอันเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งยิงแล้วก็ระเบิดปนกันมาเลยนะซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะก่อนอื่นเราก็เลือกตำแหน่งนะครับผมที่เราจะให้ไอ้เครื่องบินเนี่ยมันมายิงนะครับผมนะผมจะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูนะ มันจะยิงก่อนมั้งรู้สึกเนี่ยเห็นไหมมันจะยิงก่อน นะครับแล้วก็ตามด้วยระเบิดเนี่ย นะครับแล้วก็ยิงอีกอย่างนี้เลย นะครับผมนะซึ่งอันนี้จะโหดกว่าอันแรกนะครับผมนะอ่ะส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของระเบิดนิวเคลียร์นะครับมา พอเราวางไปนะครับนี่มันก็จะเป็นเหมือนจรวดนะครับพุ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับเป็นระเบิดนิวเคลียร์นะ นี่มันก็จะพุ่งไปนะซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันพุ่งไปไหนนะรู้สึกว่าเราจะเลือกไม่ได้ด้วยนะครับว่ามันจะให้มันพุ่งไปตรงไหนอ่ะเออนะครับนี่แล้วมันก็จะมีเวลานับถอยหลังนะสิบวินะครับผมห้า สี่สามสองหนึ่งแล้วมันก็จะตูมนะครับ แล้วแบบไประเบิดสักไกลเลยนะครับนู่นไประเบิดฝั่งนู้นเลยนะครับดูดิ นะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ โหระเบิดไกลมากนะครับ ไปถึงนู่นเลย นะ ดูดิยังเห็นควันอยู่เลยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกสูตร craft ต่างๆนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถไป craft เล่นกันได้นะครับนี่ก็เอาไปเล่นในโหมดเอาชีวิตรอดได้นะครับผมสำหรับ add-on อันนี้นะครับผมนะโอเคครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ add-on ที่มีชื่อว่า Shadow Company นะครับผมเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้า นะครับผมนะก็ตามนี้เนาะก็ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดจุดนี้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย